Bitcoin หรือจรวดทางเรียบก็ไม่รู้นะครับ พุ่งปรี๊ดจากการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาดีเกินคาด คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะ มีโอกาสจะพุ่งไปถึงไหนได้บ้าง มีแนวโน้มไปยังไง มุมมองของผมเป็นยังไงนะตอนนี้ ไปติดตามกันครับ ขึ้นหรือจะร่วง ไม่สนใจอะไร กินแต่กาแฟชนครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something tea.
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency cryptocurrency ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน แปด เนาะซึ่งเราจะมาอัปเดตกราฟกันนะครับ แต่ว่าผมก็ฝาก Bybit ไว้ด้วยเนาะใครที่ไม่รู้จะเทรดที่ไหน เทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับฟรี ยี่สิบห้า USDT เข้ากระเป๋า future เนาะแล้วรวมถึงจะได้เข้า Discord จากผมฟรีนะครับ สามารถทักแฟนเพจ Facebook มาได้เลย ถ้าเพื่อนๆโอนเงินแล้วเข้าไปเทรดที่ Bybit โดยใช้รหัสแนะนำของผมนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยเนาะ มี Copy Trade ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกราฟ Bitcoin ในมุมมองของผมกันนะครับ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่ากราฟจะไปทิศทางไหนเนาะนี่เป็นมุมมองณปัจจุบันนะครับ ซึ่งเมื่อวานเราได้พูดกันไว้แล้วนะครับว่า Bitcoin ในช่วงนี้ช่วงของ Bear Flag เนี่ยเรามีการ fake out สองรอบและไม่ผ่านอยู่ สาม รอบที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ผ่านก็ได้ ก็ต้องมาจับตารอดูสถานการณ์กันต่อไป จากเมื่อวานที่ผมมองว่าสิ่งที่ยังคงดีอยู่เนี่ยจากการที่เรา break ของ Broadening Wedge ออกมานะครับเนี่ยกรอบเนี่ยร่วงลงมาตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเมื่อวานเนี่ยถ้ารับอยู่จุดเนี้ยผมว่าจะเด้งกลับขึ้นคืนนะมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ผมบอกว่าเออเดี๋ยวรอการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ เนาะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าสุดท้ายมีการดีดตัวออกไปแล้ว การดีดตัวออกไปในวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะ ดีเลยแหละครับ ข้อดีอย่างแรกเราสามารถยืนบนเส้น เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีม่วงๆได้นะครับ ใน time frame daily และใน time frame week ผมก็เชื่อว่าน่าจะปิดได้ ทีนี้เรื่องที่ดีต่อไปคืออะไร การที่เราร่วงลงมาจุดนี้ไม่หลุดเด้งขึ้นไปปุ๊บกลับลงมา retest เมื่อวาน ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยที่เป็นจุดแนวต้านสำคัญของ trend line ตรงนี้ของ Broadening Wedge เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ สามเหลี่ยมปากกว้างออกเราสามารถเบรกกลับมายืนได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เรื่องที่ดีในภาพ short term แล้วนะครับ แต่ก็อีกครับเพื่อนมุมมองทั้งหมดทั้งมวลของผมเนี่ยผมจะอัปเดตให้เฉพาะสมาชิกเหาฉลามที่ให้การสนับสนุน YouTube ของผมเท่านั้นเดือนละ สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับเพื่อนก็ผมจะวางแผนเทรดให้มุมมองของกราฟต่างๆ รวมถึงข้อมูล on-chain ที่สำคัญ และ mindset ที่ดีในการเทรดอันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ และเพื่อนๆจะไม่กังวลกับการเทรดนะครับ ก็ฝากสนับสนุนผมได้ ผ่านหน้าช่อง YouTube โดยการสมัครผ่านคอมพิวเตอร์ หรือมือถือ Android เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ โอเค เรามาพูดกันต่อในเมื่อเบรกผ่าน Broadening Wedge ไปได้แล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Bear Flag ที่เรากังวลมาโดยตลอดและผมก็กังวลมามากๆ เพื่อจะเห็นได้ว่าแท่ง แปด ชั่วโมงเนี่ยเริ่มที่จะปิดเหนือได้นะ ใกล้เคียงกับช่วงนี้ไหมครับ ใกล้เคียงนะ ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงนะถ้าปิดแท่ง แปด ชั่วโมงได้ ผมมองว่า Bitcoin นะครับจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อถึงโซนแนวต้านด้านบนที่ผมทำกรอบสีแดงๆไว้ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุด ที พี ในภาพระยะสั้นมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังคง run trend มาโดยตลอดหรือได้เข้าเทรดนะจุดนี้ ช่วงนี้จะอยู่ที่โซนประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ครับเพื่อนๆซึ่งจะเป็นแนวต้านสำคัญ ของ Rising Wedge ที่ผมมองว่ามันยังคงเป็นมุมมองที่อันตราย มุมมองสุดท้ายนะ นอกเหนือจาก Bear Flag นะครับ ยังคงอยู่ใน Rising Wedge ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสนะที่จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เราจะพุ่งขึ้นไปชึบชึบชึบแบบนี้ อันนี้เป็นแนวต้านสำคัญของ Rising Wedge และเราเนี่ยได้เบรกอะไรครับ แนวต้านสำคัญของราคาออกมาตรงนี้ มีโอกาสที่เราจะร่วงลงมาพักตัวเช่นเดียวกันชึบแบบนี้อีกรอบหนึ่งก็ระวังในสัญญาณการพักตัวจากการขึ้นไป test แนวต้านสำคัญณจุดนี้ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ซึ่งแล้วมุมมองถัดไปล่ะครับ มันเป็นมุมมองไหนได้บ้าง ซึ่งมุมมองที่ผมได้เห็นก็คือเป็นมุมมองเหมือนของเพื่อนๆจะเห็นนะว่าเรามี nation ของแท่งเทียนช่วงนี้ ช่วงนี้นะเอาไอ้เส้นนี้ออกไปก่อน ก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยได้เบรกออกไป มีโอกาสนะ ที่ใน short term ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อย เขาอาจจะเกิดการพักตัวแบบนี้ก็ได้ เหตุผลในการพักตัวของเขาเนี่ยก็มาจาก rising wedge อีกนั่นแหละนะครับ ในภาพระยะสั้นเข้าไปอีก เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าจะเป็นแบบนี้ อีกทั้งครับโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ซี ดี อ่อนตัวทั้ง Sto ทั้ง อาร์ เอส ไอ ทุกอย่างอ่อนตัวหมด ฉะนั้นแล้วระมัดระวังสัญญาณในการพักตัว ถ้าใครที่ไม่กังวลเรื่องการตกรถเนาะ ผมก็มองว่าถ้าจะรอปลอดภัยหน่อยเนี่ยอาจจะรอเข้ากลับลงมาพักตัวก็ได้ ขณะที่ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาจะลงมาพักตัวหรือไม่พัก อันนี้อยู่ที่การรับความเสี่ยงได้มากหรือได้น้อย ถ้าหากเราลองวัด target ของ triangle ล่ะ มันจะไปที่จุดไหนในเมื่อเขาเบรกแล้วเอาเอาวัดจุดที่เขาเบรกเลยกันนะครับ target เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วง สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ครับเพื่อนๆจะอยู่ในช่วงโซนนี้นะ ก็จะอยู่ใกล้เคียงกับช่วงปลายไส้เทียนช่วงนี้เนาะนะครับ ช่วงนี้แหละ อ่าก้อนนี้นะครับ ไส้เทียนช่วงนี้อาจจะเป็นโซน ที พี แรกสำหรับใครที่ run trend แล้วก็มองว่า Bitcoin จะพุ่งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเบรกได้ดีนะ ถ้ามองเป็น Triangle นะครับ นี้ก็แล้วแต่มุมมองของเพื่อนๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ากราฟจะไปทิศทางไหนนะ โอเคสำหรับราคาไทยเพื่อนๆเห็นได้ว่าเขาเบรกออกมานะครับ ซึ่งถ้าเราลองวัดเป้าก็จะไปที่โซนราคาประมาณ เก้าแสนหกหมื่น โดยประมาณนะครับ เนื่องจากตรงนี้ก็อาจจะมองเป็นการ fake out ก็ได้เนาะนะครับ แบบนี้นะสุดท้ายเขากลับขึ้นมาได้นะครับ ก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับเอาละครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถในการสนับสนุนผมได้เนาะสามารถสมัครสมาชิกหน้าช่อง YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์หรือ Android นะครับเพื่อนๆจะได้สิทธิพิเศษทั้งหมดนี้ที่ผมได้ว่ามาเลยนะครับ ถ้ามันไม่คุ้มเพื่อนๆก็ไม่ต้องต่อสมาชิกผมก็ได้เนาะแล้วก็ครับเพื่อนๆให้จับตารอดูว่า Bitcoin เนี่ยจะปิดแท่ง Daily เหนือโซนแนวต้านสำคัญของ Bear Flag ได้ไหม ถ้าปิดได้ผมมองว่าใน short term เนี่ยมีโอกาสไปถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย โดยประมาณเนาะก็จะเป็นจุด ที พี สำหรับโซนแรกของ Rising Wedge เนาะถ้าใครมองเป็น Rising Wedge นะครับเนี่ยเราวัด target ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญแรกที่เรามีแท่งเทียนนะครับในการกลับตัว ฉะนั้นตรงนี้ก็ระมัดระวัง แต่ถ้าหากใครมองเป็น Triangle แบบนี้นะครับก็จะมีโซน target อยู่ที่ประมาณ สองห หมื่นหกพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ในภาพระยะสั้นนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมเนาะ แต่ถ้าหากปิดไม่ได้ ผมก็ยังมองว่ามีโอกาสร่วงลงมาถึงจุดกึ่งกลางของ bear flag อยู่ดีนะครับ แต่ราคาเนี่ยมันจะเริ่มสูงขึ้นเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูนะครับ หวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหน่อยนะครับเพื่อนๆ ให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปต่อ และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปด้านล่าง แชร์มุมมองต่างๆ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ และเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามทุกคนที่การสนับสนุนผม แล้วก็เย็นนี้รอติดตามใน live stream นะครับ ผมจะอัปเดตแผนต่างๆให้เพื่อนๆฟังใน stream สดนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ อย่าลืมไปเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ ฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยนะครับ สวัสดีครับ